อบ
หืม
แต่ข้างๆที่ไม่ค่อยชอบ
อ๋อ ไม่แต่แม่กินอันอื่นก็ได้กินกุ้งไข่กุ้ง
ใช่ใช่ใช่
อันไหนคะ พอลูกแซลมอนเธอกินเยอะ
หกชิ้น
เอาที่มันมีข้าวให้อีกสองชิ้น
โอเค
ระวังระวังเสื้อระวังเสื้อระวังเสื้อ กินอะไร กิน Sushi พัดกันค่ะ
สู้บ้าบ้า อะไร Sushi burn ปะ
ไม่ใช่ Sushi
ไม่ burn ไม่ร้อนไม่ burn
กินเยอะไม่ได้ กิน กินแค่นี้ก็พอเอากินต้องกินกับข้าวด้วยสิคะ
ก็เด็กก็เด็กไม่ได้เออที่จะแยกข้าว เออจะกินข้าวอย่างเดียว
มีอย่างนี้ด้วย
อืมว่าชอบว่าชอบเวลากินข้าวอย่างเดียว
อืม
มันอร่อยดี
จ้ะเอาทิชชู่
อืม
อย่าให้มันเลอะนะ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันเลอะ มีความสามารถไหม อ่าแล้วก็
ไม่มี
ก้ม อืมจากคนไม่กินไม่กินแซลมอนกลายเป็นติดแซลมอนเลยเอาไหมไข่ไข่
เอา
อ่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วมั้ง
อืมอืม
เดี๋ยวเติมพลัง อืม กินไหมกินกระเจี๊ยบไหม
ไม
อร่อ่ยมีประโยชน์มากเลยนะ จริงๆมีมีประโยชน์มาก
เมื่อกี้มันขึ้นแล้วก็ลง
ๆ <laughs> อร่อย แพนเค้ก กินขิงไหมกินขิงไหม
ไม่
<laughs> วาซาบิ เดี๋ยววันหลังต้องแอบเอาวาซาบิใส่ให้บ้าง
อืม
เออเอออย่าไปเล่นนี่ไงเสื้อมันจะเลอะทะลึ่งเรา
อยากได้ อยากเอาให้แม่กินจังเลย
ไม่เป็นไรแม่ไม่หิว อันนี้ก็น่ากิน วันนี้แม่อิ่มเมื่อกี้แม่ไปไปแอบไปกินหม่าล่ามา
อืม
เมื่อกี้แอบไปกินหม่าล่ามาอร่อยมาก เธอก็กินไม่เป็นนั่นน่ะเห็นไงเป็นไง
อืมอืมอืม
เป็นยังไง
กินข้าวอย่างเดียวนี่มันฟินจริงๆเลย
มี มีใครเป็นเหมือนออดี้มั่งกินไปเลอะไปจ้า อืมค่อยๆลูก
อืมเป็นฟอกกันมั้งวันนี้ ไปตากแห้งก่อน
Sushi พาร์ทออดี้ชอบมากินกับ
ไปสดปะไปสดปะ ไม่ไร
อืม ชอบจริงเว้ยอันนี้เมนูอะไรในหอย น่ากิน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 
แม่คุยกับ
คุยคนเดียว อ่ะไปดีกว่า บ๊ายบาย แค่นี้แหละ
แม่แม่แม่
อ่ะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยนะคะ แม่แม่แม่ แม่